ดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ชื่อช่องว่า Lovely Family ค่ะ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปเล่น Roblox กับ FC ตัวตึงกันนะคะ ก็ถ้าใครรู้จัก FC สองคนนี้ฝากกดติดตามให้เราด้วยนะทุกคนแล้วก็ไปกดติดตามช่องเขาให้ด้วยนะคะ เขาไม่ชื่อว่าเราช่องจริงนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะบอกเขาก่อนนะคะ ไป ดู บ้านกัน จะเปิดบ้านให้เขานะคะ เข้ามาเลย โอเค เดี๋ยวเราจะล็อกบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเผาวุ่นวายวุ่นวายมากๆ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูกันนะทุกคน ไป อันนี้จะเป็นห้องนอนของเรานะคะตอนแรกเราติดไฟไว้ตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้มันไปไหนแล้วแม่ แล้วนี้จะเป็นเกี่ยวกับห้องน้ำเรานะคะ ก็อาจจะไม่ได้แต่งตาอะไรบ้านนักหนานะคะ ห้องน้ำก็จะมีอีกห้องนึงนะคะทุกคน FC หายไปไหนกัน อันนี้เดี๋ยวเราจะให้ FC มานอนนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะบอกเขาก่อน มานอน ห้องนี้นะ โอเค จะให้เขานอนห้องนี้นะคะ เดี๋ยวบอกเขาว่าโอเคไหมนะคะ โอเคบอกเขาว่าโอเคไหมนะคะ โอเค โอเคไหม เขานอนกันอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวจะขำ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูห้องเรานะคะ อันนี้ไม่ดราม่านะคะคือเราอันนี้เป็นห้องของแขกรับแขกนะคะ อันนี้จะเป็นห้องเราของเราเองนะคะ นี่สามารถเห็นบ้านของพวกเขาได้นะคะ โอเค เดี๋ยวจะบอกค่ะว่าเดี๋ยวมานะคะ เดี๋ยว มานะ แล้วจะลงไปข้างล่าง เอา ตกใจ ไม่ปลดล็อกโอเค คือเขาจะออกมาไม่ได้นะคะ ล็อกประตูเดี๋ยวจะเอาย่านพาหนะก่อนนะคะก็รถนั่นแหละเราขับรถยนต์ไม่เป็นนะคะเราจะเอาจักรยานนี่สีชมพูด้วย ก็จะเอาอันนี้ไปก่อนนะ ตอนนี้เราเข้ามาในตัวเมืองแล้ว <laughs> อุ้ยสวนน้ำอยากพา FC มาเล่นอ่ะ เดินเล่นนะคะ ขับรถเล่นนะคะพาชมเมืองนะคะ ที่บอกเดี๋ยวมาที่พามาก็นี่เดี๋ยวจะขึ้นไปดูบ้านคนนี้ดีกว่าอุ้ย จักรยานเป็นพาหนะ จักรยานเป็นเหตุ สังเกตได้ นี่ห้องอะไรอันนี้เหมือนจะเป็นที่รับซักผ้าหรือเปล่า เอ้า ประตูอ๋อประตูอยู่นี่โอเคลืมสมองรวมมาแล้วมิวเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เคดีอะไรไม่รู้อ่ะมิวอ่านอังกฤษไม่ออก อ๋อนิดหน่อย โอเคเดี๋ยวกลับไปบ้าน อ้าวอะไรมั่วตัวหมด เดี๋ยวกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเขาจะถามว่าทำไมเราไปไหนนานจัง เราไม่ได้ไปไหนหรอกเราก็แค่มาขับรถเล่น พาทุกคนมาชมเมืองบรูคเฮเว่นสักหน่อย นี่บ้านเรานะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดู นี่เราเขียนอย่างนี้ไว้แล้วเขาก็มาถามเราว่าอันนี้ใครนะคะ ช่องจริงไหมนะคะ โอเค ล็อกประตู ขึ้นไปดูว่าเขาแอบหนีไปกันอยู่ ใครอะ เข้ามา ใครวะ อ๋อ ลืมไปเพื่อนตัวเองนะคะ กลับ มา อุ๊ย กลับมาเลี้ยง พาทุกคน เที่ยว เราพิมพ์ช้าหน่อยก็อย่าบลูเบอร์รี่กันนะคะ โอเคแมนบอ โอเคบออะไรโอเคบอผู้บ่าว ไม่มีอะไรทำ ทำอาหารดีกว่า ชื่อ ทำอาหารไม่เสร็จนะคะทำไม่เป็น จะเล่นคอมนะคะ เล่นคอม โอ้ย อือหือ ไม่มีอะไรดู โอเค ทำอะไรกันอะ ฮะ โอ้ ทำอะไรกัน อันนี้ทำกับข้าว อันนี้ทำกับข้าว อันนี้ล้างจาน อันนี้ไอ้นี่ทำกับข้าว ไอ้นี่ยืนมึนดูมันทำนะคะ อุ้ย โอเค โอเค ทุกคน เดี๋ยวจะจบคลิปแล้วนะ เดี๋ยวบอกเขาก่อนว่าขอจบคลิป มารวมตัว มารวมตัว โอเคค่ะ ทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย